ลูกผู้ชาย บางครั้งก็ต้องสู้โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นใน 42 ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ ผมจะต้องเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดให้ได้เลย เข้า map มาแล้วผมก็มาเกิดอยู่ที่เกาะลาวา เดินไป 2 3 9หันซ้ายแล้วผมก็เจอกับคุณลุงเสื้อดำเขายืนอยู่ตัวคนเดียวผมสงสัยก็เลยเดินเข้าไปคุย ไปถึงเขาก็ทำหน้าเศร้าใจ ผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาจะรู้สึกดีขึ้นถ้าผมไปช่วยจัดการในพวกทหารที่อยู่ข้างหลัง ผมจึงตอบตกลงทำคำขอของคุณลุงให้เป็นจริง ไปถึงผมก็เปิดฮาคีพร้อมกับใส่ผ้าคลุมที่ช่วยอัพ stat mana กับ HP เริ่มต้นด้วยการยิงกระแสดาบแล้วก็พุ่งเข้าใส่แบบ360องศาบอกที่เกาะนี้จะมีฮาคิที่ฟันเข้าโลเกีย แต่บางตัวมันก็ไม่มีอย่างเช่นตัวนี้ แต่ถ้าตัวไหนที่มันมีก็ต้องระวังหน่อยเพราะมันตีแรงมาก เพื่อไม่ให้กินเวลานานผมเลยลากมันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จัดการรวดเดียวฟาร์มถึงเวล320แล้วเราก็มาอัพค่า stat ค่อยไปต่อ อัพเสร็จแล้วผมก็บินไปที่เกาะลิงเพื่อไปสุ่มผล แล้วผมก็สุ่มได้ผลน้ำแข็ง จับขึ้นมาดูตอนแรกมันไม่โผล่ออกมา ผมถือดาบซาเบอร์เลอร์กลับไปถือผลน้ำแข็ง แล้วในที่สุดมันก็ยอมให้เรากิน กินเสร็จแล้วเราก็เดินกลับไปที่เกาะลาวา ผลน้ำแข็งมันทำให้ผมตัวเย็นจนสามารถแช่แข็งน้ำให้เป็นน้ำแข็งทำให้ผมสามารถเดินบนน้ำได้ วิ่งไปถึงเกาะบากีแล้วเราก็ไปแวะเพื่อนเก่าสักหน่อย แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ผมต้องตกใจ ไอ้หนุ่มผมม่วงที่เรามารับเคสด้วยตอนนั้นมันแก่ผมขาวไปแล้ว ผมที่ทำใจไม่ได้กับอัปเดตแบบนี้ ก็เลยจะเดินไปเช็คดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปอีกไหม แต่พอไปถึงก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย จนมันก็ยังกากเหมือนเดิม ผมเลยเดินไปต่อดีกว่า ระหว่างที่ผมวิ่งไปที่เกาะลาวา ก็มีเกาะเล็กๆมาดักอยู่ที่ตรงหน้า ผมมองเข้าไปในถ้ำเจอบอสคุ้นๆ นี่มันจอมโจรคิดที่เราสู้กับมันเพื่อไปทำภารกิจดาบซาเบอร์นี่นะ ไม่ได้เจอนานเลยให้มันเปิดก่อน มันก็ยังทำ damage ได้แรงเหมือนเคย ก็ถึงตาที่ผมต้องซับมันขึ้นบ้าง damage มันอาจจะแรงก็จริง แต่ damage ผมแรงกว่าเพราะผมอัพเลเวลขึ้นไปตลอด เลยเอาชนะมันได้อย่างเป็นทางการ เสร็จแล้วผมก็เดินออกจากถ้ำไปต่อที่เอ็มเพลดาวอุตส่าห์ได้โอกาสตบบอสแล้วเราก็ไปเยี่ยมแอดมิล่ากัน ว่าจะโชว์หัวน้ำแข็งให้แอดมิล่าดู แต่คำนวณผิดไปหน่อยก็เลยยิงไม่โดน skill ยังไม่ได้ unlock เลยก็เลยว่าจะใช้ดาบซาเบอร์ไปก่อน แล้วผมก็สู้ตามสไตล์ของผม dash แล้วก็ฟัน dash แล้วก็ฟัน dash แล้วก็ฟันทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนกว่า HP มันก็จะหมดแล้วก็เราก็ลงท้ายด้วย skill ดาบซาเบอร์ไปเลย เอาชนะได้แล้วก็ได้ค่าหัวเงินแล้วก็ EXP มานิดเดียวเอง กลับไปที่เกาะลาวาดีกว่า ไปถึงผมก็รีบฟาร์มอย่างเร่งด่วน ไม่งั้นผมได้หลับคาโต๊ะคอมก่อนแน่ ผมกลับมาตั้งใจฟาร์มฟาร์มถึงเวล 330 ผมก็ไปรับภารกิจขั้นที่ 2 เข้าไปคุยกับคุณลุงเสื้อดำเหมือนเขาจะ happy ขึ้นมาแล้วก็เลยให้ผมไปทำภารกิจกำจัดพวกโจรภูเขาที่อยู่หลังภูเขา ผมกระโดดแล้วก็ warp เดินไปตามภูเขาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดผมก็เจอพวกมันแล้ว มาถึงก็ต้องมา test ฟันตัวแรกก่อนเลย ฟันตัวที่แรกแล้วก็ไปฟันตัวที่ 2 ไปฟันตัวที่ 3 ให้มันมาอยู่เป็นกลุ่ม ฟันตัวที่ 4 แล้วก็เดินรอบพวกมันมาอยู่เป็นกลุ่ม แต่แผนครั้งนี้ของผมเหมือนจะล้มเหลวเพราะผมไม่รู้ว่ามัน warp ได้ด้วย มันก็เลยว่ามาตรงหน้าแล้วผมก็โดนตบหงายลงพื้นไปเกิดใหม่ที่บ้านคุณลุงเสื้อดำแต่ผมสัญญากับคุณลุงไว้แล้วว่าจะกำจัดพวกโจรภูเขานี้ให้ ก็เลยเดินไปใช้โอกาสที่มันอยู่ด้วยกันใช้ skill ทุกอย่างที่มีจนเอาชนะมันได้แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จ และในที่สุดผมก็ได้หายใจ อัพค่า stat ดีกว่า หลังจากนั้นผมก็ไปรับภารกิจขั้นสุดท้ายของเกาะนี้ ก็คือการไปล้มบอสอาคานุหรือว่าอาคาอินุอยู่ในภูเขาไฟ ไปถึงแล้วผมก็เปิดก่อนเลย ยิงกระแสดาบใช้ทุกอย่างที่มีพุ่งเข้าใส่ ระหว่างที่รอ skill รีเราก็สู้ตามสไตล์ของเรา dash แล้วก็ฟัน dash แล้วก็ฟัน dash แล้วก็ฟัน แต่ทำครบ4ครั้งแล้วเราก็ต้องหลบหมัดลาวาที่มันจะยิงออกมาข้างหน้า ต้องหลบไปข้างๆถึงจะไม่โดน หลบได้แล้วก็กลับไปฟันต่อ ผมลืมไปว่ามันมีพลังระเบิดลาวาที่จะปล่อยออกมาทุกๆ10วินาที ผมไม่ทันระวังตัวเลยโดนเข้าไป ส่วนกว่านั้นก็คือโดนหมัดของมันเข้าไปหนึ่งดอกตอนที่พยายามจะใช้ skill ใส่มันผมจึงได้กลับออกมาตั้งหลักก่อนผมที่กำลังสนุกกับบอสอาคายนุอยู่ก็มีคนมารบกวนโชคชะตาเลยนำพาให้เราสองคนต้องได้มาสู้กันแน่นอนเราจะเอาคืนคนที่ฆ่าเราเป็น3เท่าเกิดมาผมก็รีบเข้า setting และเปิด PVP ผมเดินมาเจอพอดีถึงเขาจะใช้ผลแสงหนีผมก็ไม่ปล่อยให้รอดผมไปดักรออยู่จุดเกิดรู้ว่าเขาจะเปิด skill ใส่ผมผมก็เลยเปิดก่อนครั้งที่3ผมประมาทไปหน่อยแต่ด้วยการฝึกฝนมานานผมก็ได้เอาชนะเขาได้อย่างง่ายดาย Q เขาได้3ครั้งแล้วผมก็ปล่อยเขาไปผมเดินไปส่งเขาออกนอกเกาะอย่างโดยดีหลังจากนั้นผมก็ไปสะสางกับอาคานุอีกรอบคราวนี้ก็ไม่มีใครมารบกวนทำให้ผมเอาชนะเขาได้ทุกครั้งที่ชนะเขาได้ก็เกือบตายเหมือนกันทำภารกิจเสร็จแล้วก็ต้องออกเดินทางสิรออะไรผลน้ำแข็งของผมคงจะทำให้เรือหนาวดูสิสั่นแงกๆเลยก่อนอื่นเลยก็ต้องไปที่เกาะลิงก่อนพอครบ2ชั่วโมงแล้วเราก็มาสุ่มผลกันแล้วผมก็สุ่มได้ผลแซนไม่กินไม่ได้แล้วนี่มันผลของเจ็ดเทพโจรสลัดผมรีบยัดเข้าปากตัวเองทันทีกลืนลงไปแล้วเหมือนมีไอ้หนุ่มคนนึงต้องการจะแลกผลแต่เข้ามาช้าเกินไปเอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวผมมาสุ่มผลให้อุตส่าห์เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วก็ไปเยี่ยมบาร์กี้เพื่อนเก่าเราสักหน่อยถึงเกาะบาร์กี้แล้วก็เจอ pro player คนหนึ่งกำลังใช้โปรฟาร์มอยู่ผมที่ก็ไม่ได้คิดละอะไรเลยว่าจะไปสั่งสอนสักหน่อยผม dash เข้าไปเพิ่มพลังให้ดาบแล้วก็ยิงนกเล่นเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่ามีคนเฝ้าเขาอยู่ก็เลยไม่กลับมาอีกงั้นเราไปเยี่ยมบาร์กี้เพื่อนเก่าเราดีกว่าไปถึงก็ต้องนี่เลยต้อนรับเดียว skill Z ลงมาจากบ้านแล้วเราก็สร้างโลงศพสวยๆให้เขานี่แน่เป็นไงฉันรักแกมากนะถึงสร้างบ้านให้แต่เหมือนบาร์กี้จะไม่ชอบโลงศพทรายที่เราสร้างให้ก็เลยกระโดดกลับออกมาจากนั้นเราก็ต่อสู้กันแบบลูกผู้ชายใช้ฝ่ามือฟาดกันไปมาเหมือนกระเทยเลยจนในที่สุดเขาก็ยอมให้ผมใช้ทรายล้อมตัวเขาขึ้นไปบนสวรรค์แต่เหมือนสวรรค์จะไม่รองรับบาร์กี้ก็เลยตกมาตัวแตกดูไม่ได้เลยหลังจากนั้นผมก็ไปตบบอสเล่นที่กอคุกรับเคสแล้วก็กระโดด dash เข้าไปเลยสะพานก็ไม่มีให้เห็นไหมบอสตกทะเลตายหาแล้วเอามันมาเกิดใหม่แล้วหรอผมดีใจที่มันยังไม่ตายเลยให้มันเปิดก่อนตามสบายเลยเพื่อนพอแล้วตาเราบ้างใช้ดาบ saber ฟันเข้าไปสุดแรงเกิดบอสตัวแรกใช้เวลาไม่ถึง2นาทีก็ล้มมันได้ดูค่าหัวและเงิน EXP ที่ได้มาก็คุ้มอยู่ก็เลยรีบไปเอาภารกิจขั้น2เลยนั่นแหละเคสอันที่2ก็คือบอสตัวที่2คลิกใส่จ่าฝูงแล้วก็กดไปอันที่2กด confirm แล้วก็เข้ากลับไปในคุกเริ่มต้นการกำจัดบอสตัวที่2ตัวนี้ใช้เวลานานอยู่เป็นสมควรเพราะว่า damage มันแรงมากต้องได้ระวังหน่อยแต่ก็ไม่นานเท่าตัวสุดท้ายตัวที่3ดอนสแวนเป็นบอสใหญ่สุดของคุกนี่เองและถ้าผมเดาไม่ผิดนะบอสตัวนี้มันจะมีโอกาส drop ผ้าคลุมสีชมพูที่อยู่ข้างหลังมันด้วยเห็น player หลายคนใส่มาโซเราก็อยากได้บ้างแต่คงจะยังไม่ใช่วันนี้หรอกวันนี้เราแค่มาต่อบูธตัวบอสเล่นๆเอาค่าหัวก็พอแล้วเราก็บินมาถึงหลุมดำที่ที่จะพาเราไปยังกองเงือกนั่นเองแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องมา save จุดเกิดก่อนเผื่อไอ้หลุมดำนั่นมันแค่หลอกให้เราเข้าไปโดนมันแดกแต่ถ้า warp ไปแบบนี้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วผมก็ warp มาถึงเกาะเงือกเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาโลมามีเงือกตัวหนึ่งเจอผมเขาก็เลยจะไปเรียกพวกของมันมาแต่มันเดินช้าเกินไปผมก็เลยว่าไปเรียกให้เองเลยก็ได้หันไปเจออาโคแมนอยู่ตรงหน้าก็เลยรีบวิ่งไปคุยขอลายเซ็นคุยไปเสียวไปกับไอ้พวกเงือก2ตัวที่มันกำลังไล่ล่าผมอยู่มันมาจะถึงแล้วแต่ลืมไปผมเป็นโลเกียนี่หว่าผมเลยเดินไปยืนให้มันตีจนกว่าจะพอใจเลยอ่ะเต็มที่เลยเพื่อนแล้วก็ถึงตาผมบ้างรอพวกมันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรบ้างแค่ยืนแล้วก็กดตีรัวๆแล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่า skill Z ของผลทรายไม่สามารถทำ damage โดนคนที่มาอยู่ใกล้ตัวเราถึงระยะมันจะใช้ได้ไกลอยู่ก็เถิดนะแต่มันก็รู้สึกคาใจ คาใจมากจนต้องเอาดาบซาเบอร์มาฟันเอาหมึกไปทำซุกี้กิน พูดแล้วก็หิวขึ้นมา ใช้ผล Sand ฟาร์มไปจนในที่สุดผมก็ unlock skill 3 ผมตั้งชื่อให้มันว่า Sand Tornado ผมรู้สึกชอบ skill นี้มากเลยมันทำ damage ได้แบบต่อเนื่องแล้วก็ยังดึงคนที่อยู่ใกล้เข้าหามันด้วย ใครที่ถูกมันดูดเข้าตัวมันก็จะโดนหมุนติ้วติ้วติ้วไปบนฟ้าแบบนั้นแหละดีนะที่มันไม่ดูดผมไปด้วย ฟาร์มจนเหนื่อยแล้วผมก็ไปเดินเล่นสำรวจเกาะสักพักก็ได้เจอกับบ้านตากอากาศ ไม่คิดเลยว่า map นี้จะมีบ้านสวยๆแบบนี้อยู่ด้วย เข้าไปดูแล้วก็ว่างเปล่า หนีกันดีกว่า ผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วผมก็ unlock skill สุดท้ายของผล Sand ได้ เป็น skill ที่โคตรเทพมหาเทพ มันเหมือนกับกระสุนวงจักรที่ยิงพลังคลื่นเต่าออกไป ไม่เชื่อเดี๋ยวทำใหม่ให้ดูเลย พลัง คลื่น เต่าโป้งล่าง ว้าว กระเด็นมาไกลเลย จับดาบซาเบอร์ฟันเลยสิครับรออะไร ทำภารกิจแรกจนสำเร็จและในที่สุดผมก็มารับภารกิจขั้นต่อไป มันให้เราไปจัดการไอ้พวกมนุษย์เงือก V2 ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะแห่งนี้ ไปถึงแล้วผมก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปฟาร์มเลย แล้วก็มีคนพยายามที่จะมาขโมยบอทของเรา แต่แน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้นะไม่มีใครสู้เราอยู่แล้วไอเด็กเปรต แล้วก็เป็นการปะทะกันของโครโคไดกับเอสมัดอาคีแต่เอสไม่ยอมเปิด PVP เลยกลายเป็นการแย่งชิงบอทกัน โชคดีที่มันเป็นบอทตัวสุดท้ายของเคสนี้ ผมก็เลยทำเคสเสร็จ ผมรีบกลับไปหาอาควาแมนแล้วก็ขอเคสสุดท้ายกับเขา แต่อาควาแมนยังไม่ยอมให้ผมทำเคสสุดท้าย เขาบอกว่าเลเวลผมยังไม่ถึง ผมก็เลยต้องรับเคสที่ 2 แล้วกลับไปฟาร์มต่อให้ถึงเลเวลที่อาควาแมนจะยอมรับผม ผมรีบกลับไปฟาร์มอย่างเร่งด่วนจนบางครั้งก็แทบจะจำไม่ได้เลยว่าเคสยังทำไม่เสร็จก็ไปรับเคสอีกครั้งอีกแล้ว แต่ในที่สุดผมก็ฟาร์มเวลจนสำเร็จ ฟาร์มถึงเวล 451 แล้วผมก็ไปคุยกับอาควาแมนอีกครั้ง ในที่สุดครั้งนี้เขาก็ยอมใจอ่อนมอบภารกิจให้ผมไปจัดการลูกพี่เขา เขาได้ชี้ทางให้ผมเดินเข้าไปในบ้าน เดินตรงเข้าไปในบ้านแล้วจะเจอกับบอสของเกาะนี่เอง ผมเดินเข้าไปเจอแล้วก็ลอง test ดาบซาเบอร์ใส่ก่อนเลย ตัวมันใหญ่และหนักมาก โดนดาบซาเบอร์แต่ยังไม่ปลิว และผมก็โดนมันใช้หอกจิ้ม damage แรงจนไม่มีวันลืมได้เลย แล้วมันยังมีลูกเล่นเหมือนสไปเดอร์แมนด้วยทำให้ผมสนใจมันขึ้นมาอีก 50%แต่สิ่งที่น่าตะลึงกว่านั้นก็คือ ตอนที่ผมพยายามจะเปิด ulti เพื่อปิดฉากมัน มันก็ได้ลอกคราบกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดกว่าเดิมทำให้ผมสนใจมันขึ้นมาอีก 60%ดีที่ผม save จุดเกิดไว้ที่หลุมดำ ผมจึงรีบกระโดดแล้วก็ dash เข้าไปในหลุมดำเปิดคามุย กลับไปหามันในชั่วพริบตา จับดาบทั้งซาเบอร์และเซเบอร์มาผสมกันฟันมันเข้าไปทำให้ดาบมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกทั้งเจาะเกราะทั้งเจาะเลือดไม่ให้เลือดเพิ่มได้เลย ผมจึงใช้ combo สุดท้ายพุ่งเข้าไปแล้วก็ dash ฟัน dash ฟันจนในที่สุดก็ล้มมันได้ ค่าหัวกับเงินและ EXP ที่ได้มาก็ไม่ใช่เล่นๆสำหรับตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ผมเดินกลับออกไปสูดอากาศนอกบ้าน เพราะในนี้มันมีแต่แก๊สพิษของไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น ก่อนอื่นก็ต้องไปแจ้งข่าวให้อควาแมนทราบก่อนว่าผมล้มไอ้สัตว์ประหลาดนั่นได้แล้ว ให้เขากลับไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นได้เลยทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเราก็ออกเดินทางเกาะคุกอยู่ใกล้สุดก็เลยบินไปดูว่าบอสเกิดยัง ไปถึงก็เกิดเรียบร้อย แต่มียุงมาบินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ก็เลยว่าจะตบยุงก่อน กด W กด Q กดคลิกซ้ายรัวๆ คลิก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 แล้วก็ฟันได้ เข้าไปดูดอนสแวน แต่ดอนสแวนยังไม่เกิด มีแค่ 2 ตัวนี้งั้นจัดการ 2 ตัวนี้ก่อนก็ได้ เริ่มจากบอสตัวเบาสุดก่อนเลยแล้วกัน นี่แน่ดาบ X แถมพุ่งเข้าใส่กระเด็นโคตรปลิว นอนขาสั่นงองแงเลยรีบเข้าไปโอ แต่น้องไม่หายงอนพี่ก็เลยยอมสู้แบบตัวต่อตัว แล้วก็โดนฟาดไปข้างหนึ่งสองข้างก็ใช้ได้อยู่ ตบรุ่นน้องเสร็จแล้วก็ไปเจอกับรุ่นเดียวกัน เข้ามาเปิดพร้อมกันแบบตัวต่อตัว ไม่รู้ว่ามันกินอะไรเข้าไปทำไมถึงฟาดแรงขนาดนั้นเลยฟาดซาเบอร์ใส่ไปเต็มแรงจนออกเป็นกระแสลมสีแดงตกใจคิดว่า HP จะหมดแล้วโดนคุรามะเข้าสิงมีจักราจิ้งจอกแล้วเราก็จะเคลื่อนไหวได้เร็วเราก็เลย dash ฟัน dash ฟัน dash แล้วก็ฟันจนในที่สุดก็เอาชนะได้แบบงมงายถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางไปยังเกาะต่อไปบินผ่านเกาะทหารเรือแบบเท่ๆสไตล์7เทพโจรสลัดบินไปตุ๋ยอาไคนูล้างแค้นให้เอสกับหนวดขาวสไตล์8เทพโจรสลัดบินไปที่เกาะลอยฟ้าแบบ9เทพโจรสลัดร้องเพลงโจรสลัดเหมือนไอ้บลุกกะโหลกขาวใช้ชีวิตเหมือนโกดีโรเจอร์เพื่อเป็นตำนานแล้วเราก็มาถึงเกาะต่อไปของเราเป็นเกาะลอยฟ้าที่เต็มไปด้วยนางฟ้าถือดาบผมรีบเข้าไปจีบแล้วก็ได้รู้ว่านางเป็นผู้ชายก็เลยได้มอบภารกิจให้ผมไปจัดการลูกๆของมันไม่รู้ว่าพวกมันเป็นโรคจิตประเภทไหนเวลาต่อสู้ทำไมถึงได้กระโดดแบบนั้นแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ผมก็เลยจะกระโดดด้วยผมโกรธมากเลยใช้ skill ม้าแดงพุ่งเข้าใส่ให้ตัวแตกหมดทำภารกิจจนสำเร็จแล้วผมก็บินสูงขึ้นไปอีกจนได้พบกับเกาะสวรรค์เป็นเกาะที่สวยงามอย่างแท้จริงไม่เหมือนเกาะลอยฟ้าหรือเกาะปาโลมาบินไปเจอหมู่บ้านแล้วก็มี NPC save spawn ผมรีบไปกด save spawn เพราะไม่อยากขึ้นมาอีกเกาะนี้มันอยู่ไกลกด accept แค่นี้แล้วก็ save spawn ได้ที่นี่แล้วหันไปเจอ NPC รับเคสก็รีบเข้าไปคุยอย่างสนิทสนมเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนคุยเสร็จแล้วก็ได้ภารกิจมาให้ไปจัดการให้พวกเด็กเวรที่ชอบติดปีกไว้ข้างหลังแต่ถึงก็เอาไม้ฟาดตูดบอกให้กลับไปเรียนหนังสือเลเวลของเด็กพวกนี้ไม่ใช่น้อยๆถ้ามันไม่มีฮาคิแต่มันตีโลเกียอย่างเราเข้าก็แปลว่าเลเวลของมันสูงกว่าเราอีกตอนแรกผมก็เลยต้องค่อยๆฟาร์มอย่างระวังตัวไม่ให้มันโดนตีเยอะไม่งั้น HP จะหมดก่อนมันตีโคตรแรงเลยผมพยายามวิ่งวนๆรอให้พวกมันมาอยู่เข้ากันแล้วก็ใช้ดาบ saber ยิงเข้าไปมาถึงขั้นนี้ผมรู้สึกว่าดาบของผมจะ damage เพิ่มขึ้นมากเลยฟันแล้วก็ dash ฟันแล้วก็ dash damage ลงโคตรเร็วดาบ saber ผมเริ่มเบลอแล้วตอนนี้ไม่ได้โชว์ step 7เทพโจรสลัดมานานแล้วก็มาลองใช้กันคาเมฮาเมฮาปิวทะลุต้นไม้ไปเลยเหรอเนี่ยกระเด็นโคตรแรงแอบไปดูหลังต้นไม้ก็อยู่กันเป็นฝูงมาทำอะไรตรงนี้กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยฟาร์มจนถึงเวล 484 แล้วในที่สุดผมก็ได้กลายเป็นโลเกียแบบเต็มตัวผมเวลใหญ่กว่าพวกมันแล้วมันก็เลยตีไม่โดนผมแค่ยืนคลิกซ้ายรัวๆก็ตายไปทีละตัวแล้วเราก็ทำภารกิจสำเร็จได้ level up มาเลยมาไหนมากันฟาร์มจนเหนื่อยแล้วผมก็เลยว่าจะไปโดดหน้าผาเล่นกระโดดลงไปเลยมาน่าจะพอบินไหมเนี่ยปี ตูมโอ้โดดโดดมาหน้าไม่พอบินแน่เลยแบบนี้กระโดดกระโดดวิถีของเจ็ดเทพโจรสลัดไม่มีทางมาตายในทะเลแบบนี้บินได้แล้วโคโคไดจงเจริญ แล้วเราก็บินไปที่เกาะลิงเพื่อไปสุ่มผลอีกครั้ง แล้วครั้งนี้ผมก็สุ่มได้ผลสปิน ไม่รู้ว่ามันเป็นผลที่หายากหรือเปล่า แต่ผมไม่กินแน่นอน ทิ้งไว้ตรงนี้ใครจะกินก็เก็บไป มีไอเด็กคนหนึ่งเก็บได้แล้วก็จับขึ้นมาโชว์เขาดีใจจนเดินลั่นเกาะเลย เกาะลิงสิไม่ใช่เกาะเลย แล้วเขาก็ทิ้งมันแบบหน้าด้านๆเลยทำให้ผมสนใจเขาขึ้นมาอีก 70%แล้วเขาก็เศษสายรุ้งมาให้ผมดู ผมเลยตอบแทนไปด้วยพันปักษา แล้วเขาก็กลับมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมนที่มากอบกู้มาให้Roblox ล่มอีกรอบ ผมก็เลยเก็บเขาไว้ในความทรงจำแล้วก็กลับไปทำภารกิจต่อจนสำเร็จลุล่วง ผมไปรับภารกิจที่ 3 ซึ่งเป็นภารกิจสุดท้าย มันให้ผมไปสู้กับบอสที่ถือปืนบาซูก้า กระโดดไปก็เจอมันพอดีก็เลยรีบ dash ไปหา ดูแบบนี้อาจจะไม่เห็นว่ามันถือปืนบาซูก้า แต่เท่าที่ผมไปอ่านข้อมูลของพวก beta tester มา ถ้าเราสู้ไปเรื่อยๆประมาณ 4 วินาทีมันจะถือบาซูก้าออกมายิงเรา และก็เป็นไปตามที่ไกด์เล่ม book ได้เขียนไว้เลย ผมที่ได้อ่านข้อมูลของบอสตัวนี้มาอย่างละเอียดก็เลยได้เอาชนะมันอย่างง่ายดายในเมื่อที่ผมทำทุกอย่างเสร็จบนเกาะนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินไปที่เกาะสวรรค์ตรงข้าง จะเดินหรือจะบินไปก็ได้แต่ผมอยาก dash ไป จะได้ดูบรรยากาศรอบๆเกาะเป็นสะพานต้นไม้ที่โคตรใหญ่และก็สวย มองจากตรงนี้ลงไปแล้วเห็นทุกอย่างเลยเห็นเป็นโลกด้วย นี่มันสวรรค์จริงแท้แน่นอนเราจะได้เจอกับพระเจ้าไหมนะ มองไปข้างหน้าเห็น NPC มอบเคสผมรีบวิ่งเข้าไปหา ปรากฏว่าเขาเป็นนักรบสวมเกราะกายสิทธิ์ที่รอให้นักผจญภัยหรือโจรสลัดมาเยี่ยมเยือน ผมเห็นปุ่มรับเคสขึ้นอยู่บนหัวเขาก็เลยพยายามจะคุยกับเขาเพื่อรับภารกิจ แต่เหมือนเขาจะไม่ยอมมอบภารกิจให้ผมทำและแล้วเขาก็เอ่ยปากขึ้นมาพูดว่าไงวัยรุ่นแกเพิ่งเคยขึ้นมาถึงตรงนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมแกมาถูกทางแล้ววัยรุ่น ทุกคนที่มาถึงจุดนี้จะได้รับการฝึกฝนให้กลายเป็นลูกผู้ชายตัวจริง เพราะฉะนั้นก่อนที่เจ้าจะสามารถรับเคสจากข้าได้เจ้าต้องไปทำให้กัปตันของข้ายอมรับในตัวเจ้าก่อนข้าจะบอกเส้นทางไปหากัปตันให้เอง เริ่มจากที่นี่หันซ้ายไปเดินไปเรื่อยๆ เดินไปตรงๆ แล้วตรงหน้าจะสังเกตเห็นบ้านหินหลังหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนศาลพระภูมิ ตรงหน้ามันจะมีสะพานให้ขึ้นไป เจ้าก็ขึ้นไปตามภาษาของเจ้าได้เลย เดินเข้าไปในช่องประตูที่ไม่มีประตู หันซ้ายไปเจอใครก็คนนั้นแหละกัปตันข้าเอง โอ้ว่าไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ว่าแต่แกเป็นใคร ผมไม่ต้องบอกข้าก็รู้เจ้าจะมาสมัครเป็นลูกเรือข้าใช่ไหมล่ะ คือว่าผมแค่ ไม่นายไม่ต้องบอกก็รู้ว่าฉันเป็นใคร คุณคือผมแค่ ไม่นายไม่ใช่ฉันและฉันไม่ใช่นาย กูหนีดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจแล้วค่ะแค่หยอกเล่นเฉยๆ คือผมแค่อยากจะมาขออนุญาตจากคุณ เพราะลูกเรือของคุณขอให้มารับอนุญาตจากคุณก่อนค่อยทำภารกิจที่เกาะนี้ได้อ๋อไอ้บ้านั่นน่ะเหรออย่าไปเชื่อมัน สรุปยังไงวะ ข้ารู้ละแค่อยากหยอกเจ้าเล่นเฉยๆข้ารู้ตั้งแต่ตอนที่เจ้าเกิดมาใหม่ๆแล้วมีหูกระต่ายนั่นแล้วแหละ แล้วทำไมคุณถึงรู้ ก็เพราะว่าข้าคือกัปตันอุซปไงไม่เคยดูหรอวันพีซนะข้ามีฮาคิสังเกตการณ์ที่สามารถรอบรู้ได้ทุกอย่าง หากเจ้าอยากทำภารกิจที่เกาะนี้ได้แล้วก็เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน ถ้าเจ้าทำให้ข้ายอมรับในตัวเจ้าได้แล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้าจะได้รับอนุญาตจากข้าแต่เจ้าจะได้เรียนรู้ทักษะที่เรียกว่าฮาคิสังเกตการณ์ไปด้วย ว่าไงสนใจไหมล่ะ ไม่สนครับ โอเคสนแล้วก็จงทำตามที่ข้าบอก ไม่ต้องกลัวมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำไม่ได้ข้าแค่อยากให้เจ้าไปกำจัดบอสอีกนิวเทพแห่งสายฟ้า จากที่นี่หันหลังไป เดินไปสักนิดเดินไปสักหน่อยเดินไปเรื่อยๆ เดินลงไปตามสะพานหลังจากนั้นก็ให้เจ้าหันซ้ายแล้วก็เดินไป dash ไปเลยก็ได้มันจะได้ถึงเร็ว แต่อย่า dash เร็วมากเพราะเป้าหมายของเจ้าอยู่ตรงหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้าไปสู้ได้เลย ตำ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  จบไปแล้วกับ EP 3 ของ Blox Fruits 42 ชั่วโมง ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ